โย สวัสดีฮะท่านผู้ชม ผม BLUDRANO ผมก็เคยพูดถึงเกม Sons of the Forest ไปเยอะมาก ซึ่งเกมเนี่ยก็จะออกมาแล้วในวันที่ 24 ผมก็เลยจะเอาวิดีโอทุกวิดีโอที่ผมเคยพูดถึงเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยมารวมข้อมูลนะฮะ เป็นการสรุปข้อมูลในวิดีโอเดียว เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้ติดตามข้อมูลนะฮะ ก็จะรู้ทุกอย่างเลยในวิดีโอเดียว งั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย อย่างที่หนึ่งเลยก็คือ Companion ในเกมนี้คุณจะสามารถไปเล่นกับเพื่อนได้ถึง 8 คนเลย แต่สำหรับใครที่เล่นคนเดียวแล้วเหงานะฮะ เกมนี้ก็จะมีตัวละครที่เป็น AI มาเป็นคู่หูคอยช่วยเหลือคุณกับการเอาชีวิตรอดในเกมนี้ อย่างเช่น AI คนนี้ที่มีชื่อว่าเคลวิน ในตอนเริ่มเกมคุณได้ติดเกาะนี้เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ตก ซึ่งนอกจากคุณแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งก็คือเคลวินนั่นเองที่จะเอาชีวิตรอดมาได้ แต่ว่าตอนตกหัวของเขาก็ได้กระทบกระเทือนทำให้เคลวินไม่สามารถพูดได้ แต่ว่าเขาก็เป็น AI ที่ฉลาดคอยช่วยเหลือคุณได้ คุณก็จะสามารถสั่งให้เขาไปช่วยได้โดยการเขียนโน้ตให้เขา อย่างเช่นสั่งให้เขาไปตัดต้นไม้เพื่อหาฟืน แล้วก็อีกมากมายนะฮะ อย่างเช่นการช่วยหาหินในการ craft ของ ช่วยกันสร้างบ้าน หรือช่วยปกป้องคุณในการต่อสู้ ซึ่งเขาก็มีชีวิตชีวาเหมือนคนคนหนึ่งเลย ถ้าเขาเหนื่อยเขาก็จะไปนั่งพัก หรือถ้ากระหายน้ำเขาก็จะไปหาน้ำดื่ม แล้วถ้าคุณทำอะไรให้เขาไม่พอใจเขาก็จะงอนคุณด้วย ก็จะทำให้ความขยันของเขาในการช่วยเหลือเนี่ยมันน้อยลงนะฮะ แต่ถ้าคุณไม่อยากไปเอาชีวิตรอดกับเคลวินคุณก็จะสามารถยิงเขาตายได้ด้วย แล้วเขาก็จะตายแบบถาวรเลยนะฮะ จะไม่เกิดใหม่เลยในเซิร์ฟเวอร์นี้ แล้วหลายๆคนก็สงสัยว่าถ้าคุณเล่นออนไลน์กับเพื่อนเนี่ยเคลวินจะอยู่ไหมคำตอบก็คืออยู่นะฮะ ทุกครั้งที่เริ่มเกมมาเคลวินก็จะอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือเล่นคนเดียว ก็เป็นอะไรที่ช่วย save เวลาได้เยอะเลย อย่างเช่นถ้าคุณอยากไปผจญภัยกับเพื่อนคุณก็จะสามารถสั่งเคลวินให้ไปทำงานอย่างอื่นได้ กลับมาจะได้มีของมากขึ้น แล้วบางคนก็สงสัยว่าเคลวินเนี่ยจะเกิดกี่คนนะฮะถ้าเวลาไปเล่นกับเพื่อนคำตอบก็คือเคลวินมีได้แค่คนเดียวนะฮะไม่ได้มีเฉพาะคน แต่ว่าจะเป็นเฉพาะเซิร์ฟเวอร์เอา ก็แปลว่าถ้าคุณเอาเพื่อนไปเล่นกัน 8 คนใน1เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้แปลว่าจะมีกองทัพเคลวินจะคอยช่วยเหลือ 8 คนเลยนะฮะแต่ว่าจะมีแค่คนเดียว แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าเกมนี้จะมี AI Companion หรือคู่หูให้คุณได้ไปเจอกันอีก จะมีมากกว่าเคลวินซึ่งถ้าคุณเล่นไปเนี่ยคุณก็จะเจอมากขึ้น แล้วแต่ละคนก็จะมีนิสัยและทักษะที่ไม่เหมือนกันด้วย อย่างเช่น AI อีกหนึ่งคนนะฮะที่เรารู้แน่นอนว่าจะอยู่ในเกม ก็มีชื่อว่าเวอร์จิเนียก็จะเป็นคนกลายพันธุ์ที่จะมี 3 แขน ซึ่งถ้าคุณทำตัวดีกับเขาแล้วช่วยเหลือเขาบ้าง เขาก็จะมาเข้ากลุ่มคุณแล้วก็มาช่วยเหมือนกับเคลวินก็ถ้าอยากรู้ว่าจะมีเพื่อน AI กันอีกกี่คนก็ต้องรอเกมออกนะฮะ ก็ผมว่าความคิดที่จะเอา Companion หรือ AI ที่จะมาเป็นคู่หูคุณในเกมนี้ อย่างเช่นคนที่ชอบเล่นเกมคนเดียวแบบผมนะฮะก็จะได้ไม่เหงา แล้วก็จะได้มีคนช่วยในระหว่างการเอาชีวิตรอด ก็เป็นความคิดที่ดีมากเลย แต่ว่านอกจาก AI ที่จะมาช่วยคุณในเกมนี้ก็จะมี AI ที่อยากกินคุณด้วยงั้นเรามาพูดถึงอย่างที่ 2 ที่ทำให้เกมนี้น่าเล่นมากเลย ก็คือ AI ศัตรู ซึ่งในเกมนี้มีระบบ AI ที่ซับซ้อนแล้วก็ทำให้ AI ฉลาดมาก ก็ต้องตั้งใจฟังกันดีๆเลยนะฮะ เพราะผมว่าข้อมูลพวกนี้น่าสนใจมากเลย ก็บนเกาะในเกมนี้ก็จะมีพวกเผ่าหรือตัวกลายพันธุ์ที่จะกินคน แต่ละเผ่าแต่ละชนิดก็จะมีความคิดและนิสัยที่ไม่เหมือนกัน และสิ่งที่สำคัญมากในการตอบสนองกับผู้เล่น ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับผู้เล่นนั่นเอง โดยที่พวกเขาจะจับตาดู จดจำในสิ่งที่คุณทำจำการตอบสนองของคุณกับพวกเขาหรือสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีที่คุณทำไว้นะฮะกับพวกเขา เขาก็จะตอบสนองแล้วก็นิสัยก็จะเปลี่ยนตามแบบนั้นเลย เจ๋งใช่ไหมล่ะฮะชาวเผ่าที่คอยจับตาดูว่าคุณทำอะไรไว้แล้วเขาก็จะจำไว้ด้วย อย่างเช่นวิธีที่คุณป้องกันตัวเอง หรือวิธีการหาอาหารของคุณ ก็จะสามารถทำให้พวกเขาเปลี่ยนความรู้สึกเกี่ยวกับคุณได้ และความแตกต่างก็ไม่ใช่แค่แต่ละเผ่านะฮะแต่ว่าแต่ละตัวในเผ่าก็ด้วย อย่างเช่นถ้าคุณฆ่าคนในเผ่าต่อหน้าเขา เพื่อนบางตัวก็อาจจะกลัวจนวิ่งหนีเพราะว่าคุณสามารถฆ่าเพื่อนเขาได้ แต่บางตัวก็อาจจะกล้ากว่า โดยที่พอเห็นชาวเผ่าที่เป็นเพื่อนของเขาถูกทรมาน เขาก็จะฮึดสู้ขึ้นมาพุ่งใส่คุณเต็มเหนียว เพื่อที่จะแก้แค้นให้กับเพื่อนของเขา เจ๋งใช่ไหมล่ะฮะ แล้วบางตัวก็จะเป็นหัวหน้าด้วย ซึ่งหัวหน้าเผ่าก็จะมีความเป็นผู้นำความคิดหรือสิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยเขาก็จะทำแล้วทุกคนก็จะทำตาม ซึ่งสิ่งที่พวกเขาทำกันไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นหรือไม่อยู่ก็ตามนะฮะ ก็จะเกิดขึ้นแบบออร์แกนิกหรือจะเกิดขึ้นด้วยตัวเอง ซึ่งบางสิ่งที่เขาจะทำได้กันก็อาจจะไม่ทำเลยนะฮะ คุณอาจจะไม่เคยเห็นเลยในเกม เพราะว่ามันไม่มีการบังคับนะฮะว่าให้เกิดขึ้น แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบธรรมชาติที่พวกเขาจะทำกันเอง ก็ทำให้เกมนี้มันมีชีวิตชีวานะฮะ เหมือนกับพวกนี้เนี่ยมีชีวิตจริงๆ ก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองสมแล้วที่เป็น AI และเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกับเกมอื่นด้วยนะฮะ ก็คือเกมอื่นเนี่ยเวลาที่ศัตรูเจอคุณเขาก็จะวิ่งใส่คุณโจมตีคุณจนกว่าเขาจะตายหรือคุณจะตายใช่ไหมแต่ว่าในเกมนี้ถ้าเขาสู้กับคุณสักพักหนึ่งเนี่ยถ้าเขาใช้แรงไปเยอะแล้วมันนานเกินไปเขาก็จะเหนื่อย แล้วก็จะพยายามหนีหรือถอยทัพไปพัก หรือว่าถ้าเขาดูสถานการณ์แล้วคิดว่าจะสู้ไม่ไหวเขาก็จะถอยทัพกัน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหนีหรือปีนหนีขึ้นต้นไม้ ก็จะเหมือนกับสิ่งมีชีวิตจริงๆใช่ไหมฮะเวลาที่เขาใกล้ตายเนี่ยเขาก็จะสนใจว่าตัวเองจะเป็นอะไรไหมก็จะเป็นความคิดและความรู้สึกที่ทำให้สิ่งมีชีวิตในเกมนี้มันเหมือนจริงมากขึ้น แล้วพวกเขาก็วางแผนการต่อสู้ซุ่มจู่โจมได้ด้วย อย่างเช่นถ้าคุณสร้างบ้านอยู่แล้วคุณออกไปหาของมาเพิ่ม กลับมาอีกทีก็อาจจะเห็นพวกตัวกลายพันธุ์หรือชาวเผ่าเนี่ยมาบุกบ้านของคุณก็ได้ แล้วนอกจากพวกกินคนที่พยายามฆ่าคุณแล้วเนี่ย พวกเขาก็อาจจะฆ่ากันเองด้วย อย่างเช่นถ้าศัตรูหนึ่งชนิดมาเจอกับศัตรูอีกหนึ่งชนิดที่ไม่ถูกกัน พวกเขาก็จะเริ่มสู้กันแล้วคุณก็จะสามารถใช้โอกาสนี้ในการหนีหรือว่าเข้าไปโจมตีตอนที่พวกเขากำลังเลือดน้อยกันได้ แล้วที่เจ๋งกว่านี้ไปอีกนะฮะ ถ้าคุณฆ่าศัตรูหนึ่งชนิดไปมากเกินไป เผ่าพันธุ์อื่นที่ปกติจะสู้กับชนิดนั้นเนี่ย ก็จะมีประชากรเยอะแล้วก็จะเป็นปัญหาให้คุณมากกว่าเดิม เพราะว่าเผ่าพันธุ์ที่จะฆ่าเขาเนี่ยคุณก็ได้ฆ่าไปหมดแล้ว ผมก็จะมาเปรียบเทียบพูดง่ายๆให้เข้าใจกันนะฮะ ในชีวิตจริงเนี่ยถ้าคุณฆ่าแมงมุมเยอะเกินไปแมลงมันก็จะเยอะขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นปัญหา เพราะว่าแมงมุมที่ปกติจะต้องกินแมลงแล้วเนี่ยมันไม่อยู่ใช่ไหมฮะ ก็หวังว่าเมื่อกี้จะช่วยให้ใครที่สับสนนะฮะก็จะเข้าใจง่ายขึ้นอ๋อแล้วถ้าคุณฆ่าเผ่าพันธุ์ของเขาไปเยอะนะฮะเขาก็จะเตรียมตัวให้ดีขึ้นอย่างเช่นการใส่เกราะเพิ่ม แล้วเขาก็จะมาล่าคุณกันคอยโจมตีหนักขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะไปล่าแล้วก็ฆ่าพวกตัวกินคนรัวๆเนี่ยก็ต้องระวังไว้ด้วยนะฮะเกมมันจะยากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้รู้มาแล้วก็ทำให้ผมขนลุกเลย ก็คือมีคนที่ไปทดสอบเล่นเกมนี้เนี่ยพอที่เขาฆ่าเพื่อนของคนในเผ่าเขาก็แอบไปดูศพนะฮะแล้วก็เห็นเพื่อนของคนในเผ่าเนี่ยกำลังนั่งดูศพของเพื่อนเขาแบบเสียใจด้วย ก็เป็นอะไรที่โอ้โหเหมือนจริงมากนะฮะมีชีวิตชีวาแบบเต็มที่พอรู้ว่าเกมนี้มันเจ๋งขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่เล่นไม่ได้นะผมว่า ข้อที่ 3 ที่ทำให้ผมสนใจเกมนี้ก็คือโลกของเกม ถ้าใครยังไม่รู้กันนะฮะ Sons of the Forest เป็นภาคต่อของเกม The Forest ซึ่งแบบในเกมนี้เนี่ยมันจะใหญ่กว่า The Forest 4 เท่าเลย แล้วก็จะมีป่าหลายแนวในแต่ละโซนที่จะแตกต่างกัน ก็จะมีพวกชนิดพืชนะฮะอย่างเช่นต้นไม้หรือพุ่มไม้เนี่ยเยอะกว่าภาค The Forest ประมาณ 5 เท่าเลย แล้วนอกจากชนิดในแต่ละจุดของเกมนี้ก็จะมี detail เยอะมาก ซึ่งรายละเอียดของเกม The Forest ภาคที่แล้ว มีชิ้นส่วนของพืชหรือต้นไม้เนี่ยประมาณ 40,000 ใน map แต่ว่าเกมนี้มีประมาณ 2 ล้านเลย ก็จะทำให้เกมนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะกว่ามาก เวลาที่คุณอยู่จุดไหนของป่ามองไปเนี่ยก็จะเห็นแต่ทางที่น่าสงสัยว่าอยากไปดูว่าจะมีอะไร และภาคที่แล้วน้ำก็จะนิ่งกว่าเกมนี้เยอะเลย ภาคนี้เนี่ยแม่น้ำจะมี detail แล้วก็ไหลมาจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็จะมีสัตว์ป่าเยอะเลยที่จะอาศัยแม่น้ำในการเอาชีวิตรอดก็จะมีพวกสัตว์ป่าล้อมแม่น้ำอยู่ ก็ทำให้เกมนี้มันมีชีวิตชีวา เหมือนกับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีอยู่จริง มากกว่าเกมที่แล้วเยอะเลย แล้วเกมนี้ก็จะมีตั้งแต่ฤดูร้อน ไปจนถึงฤดูหนาว ก็จะมีครบทุก season เลยในปี ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของฤดูก็จะทำให้การเล่นเปลี่ยนแปลงด้วย อย่างเช่นฤดูหนาวพุ่มหญ้าเบอร์รี่ที่จะเป็นอาหารของคุณก็จะมีน้อยลง หรืออาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำและสัตว์ป่าก็จะหายากขึ้นด้วยทำให้การหาอาหารในฤดูหนาวมันยากขึ้น หรือแม้แต่แม่น้ำก็จะแข็งก็แปลว่าไม่มีน้ำแล้วก็ไม่มีปลาด้วย คุณก็เลยจะต้องปรับการเอาชีวิตรอดใหม่ และเพื่อให้ผู้เล่นได้เตรียมตัวก่อนที่จะเปลี่ยนฤดู คุณก็จะสามารถเห็นได้นะฮะถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ก็จะเหมือนกับว่าเป็นการเตือนว่าจะใกล้เปลี่ยนฤดูแล้วคุณจะได้ไปเตรียมตัวก่อน สิ่งต่อไปที่ทำให้เกมนี้น่าเล่นมากก็คือระบบการ craft หรือการสร้างบ้าน การ craft ของในเกมนี้มันมีstep ที่เหมือนจริงมาก ต่างจากเกมเอาชีวิตรอดเกมอื่นที่ถ้าคุณอยาก craft ของก็แค่ต้องกดรูปนะฮะแล้วมันก็จะกลายเป็นอันนั้น แต่ว่าในเกมนี้อย่างเช่นการสร้างกำแพง หลังจากที่ตัดต้นไม้ก็จะต้องแบกท่อนซุงไปวางไว้ต่อกัน สามารถเลือกได้ว่าจะตัดท่อนซุงตรงไหนเพื่อที่จะเอาความยาวแบบเป๊ะตามที่ผู้เล่นต้องการเลย และ Developer ก็ใส่แอนิเมชันให้ในเกมนี้เยอะมากเลยทำให้เวลาตัดต้นไม้หรือขุดดินในเกมนี้ภาพดูสวยมากแล้วก็เหมือนจริง แล้วเกมเก่าภาคที่แล้ว The Forest เวลาที่คุณจะสร้างอะไรเนี่ยมันก็จะมี blueprint สีฟ้าให้คุณได้ดู ก็ไม่ได้เป็นระบบที่แย่อะไร แต่ว่า Developer ก็อยากให้เกมนี้มันรู้สึกเหมือนวิดีโอเกมน้อยลง และรู้สึกเหมือนประสบการณ์ในชีวิตจริงมากขึ้น เขาก็เลยเปลี่ยนระบบให้เป็นแบบนี้แทน ก็จะทำให้การเอาชีวิตรอดในเกมนี้เนี่ยมันได้บรรยากาศเหมือนกับคนติดเกาะจริงๆ การ craft หรือการสร้างทุกอย่างก็จะต้องลงมือทำจริงๆ จะว่าไปแล้วนะฮะ นอกจากอาวุธในเกมนี้ที่เห็นในตัวอย่าง อย่างเช่นปืนพกหรือ shotgun หรือว่าธนู crossbow นั้น ในเกมนี้ก็จะมี 3D printer ด้วย ให้คุณได้ไป craft ของโดยใช้เครื่องนั้น ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นแล้วนะฮะว่า 3D printer เนี่ยมันจะ craft ได้ก็คือหน้ากากที่คุณจะสามารถเอาไปใส่แล้วก็หลอกพวกคนเผ่ากินคนเนี่ยว่าคุณเป็นหนึ่งในพวกเขาแล้วเขาก็จะไม่โจมตีคุณ ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะมีอะไรที่สามารถ craft ได้จาก 3D printer อีก ในเวลาประเทศไทยเกมนี้ก็จะออกในวันที่ 24 แล้ว ก็อีกแค่ไม่กี่วันนะฮะ แต่ว่าเราก็เพิ่งจะได้ข่าวมาว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่ออกแบบตัวเต็ม แต่ว่าจะออกแบบ Early Access หรือเล่นแบบทดลองไปก่อนนั่นเอง ก็ถ้าใครสงสัยว่าทำไมถึงเป็น Early Access ผมก็จะมาตอบให้กันในวันนี้ ก็สาเหตุที่ทีม Developer ของ Sons of the Forest ให้มาก็คือเขาอยากให้เกมนี้เนี่ยมันสุดยอดจริงๆ พวกเขาก็เลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยเกมต้องการความช่วยเหลือนะฮะจากผู้เล่นให้มาทดลองเล่นแล้วก็ให้feedback เกี่ยวกับเกมเพื่อที่จะพัฒนาเกมไปมากขึ้น ก็คือต้องการข้อมูลหรือความคิดเห็นของผู้เล่นเนี่ยมากขึ้นที่จะเอามาปรับปรุงเกมได้ แล้วเขาก็ได้บอกไว้ด้วยว่าประสบการณ์การเปิดตัวเกมที่แล้วของเขา The Forest นะฮะในแบบ Early Access ก็ช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าเขาได้ข้อมูลความคิดเห็นและคำแนะนำจากผู้เล่นไปเยอะเลยที่มาทดลองเกม The Forest ให้ในช่วง Early Access ก็ทำให้เกมเนี่ยถูกพัฒนาได้เยอะเลย ก็ทำให้เกมออกมาดีขึ้นในแบบตัวเต็ม พวกเขาก็เลยคิดว่าแทนที่จะเก็บเกมนี้ไว้แล้วก็เลื่อนวันออก เอาให้เกมออกมาก่อนแบบ Early Access และให้ผู้เล่นมาช่วยกันจะดีกว่า แล้วถ้าใครไม่รู้กัน The Forest อยู่ในช่วง Early Access ไปประมาณ 4 ปีเลย ถึงจะเอามาออกแบบตัวเต็ม ซึ่งสำหรับเกม Sons of the Forest เขาได้คาดหวังไว้ว่าจะอยู่ในช่วง Early Access ประมาณ 6-8 เดือน แต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนได้ด้วย เพราะว่าพวกเขาอยากให้เกมออกจาก Early Access ตอนที่เขาคิดว่าเกมเนี่ยอยู่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นได้แล้ว ถ้าใครสงสัยกันว่าเกมจะต่างกันยังไงในช่วง Early Access จากตัวเต็ม เขาก็ได้มาตอบกันไว้ว่า ในตัวเกมเต็มจะมีการแก้ไขบั๊กแล้วก็แก้ไขการสมดุลหรือ balance ของเกม จะมีไอเทมเพิ่มมามากขึ้น แล้วก็เพิ่มสิ่งที่คุณจะสามารถ craft ได้กับ 3D printer จะมีสิ่งให้ก่อสร้างมากขึ้น แล้วก็ให้ค้นพบกัน แล้วตัวเกมแบบเต็มก็จะมีระบบเกมมากขึ้น พร้อมกับเนื้อเรื่องหรือ lore ของเกมมากขึ้นด้วย สิ่งต่อไปที่ท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะสงสัยกันนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ย Early Access ของเกมนี้เป็นยังไงบ้าง พวกเขาก็ได้ตอบไว้ว่าเกมนี้เนี่ยอยู่ในสถานะที่เล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Single Player เล่นคนเดียว หรือโหมด Multiplayer เล่นได้กับเพื่อนถึง 8 คนเลย จะมีถ้ำให้ไปผจญภัยกัน เนื้อเรื่องให้คุณไปค้นพบ ระบบการก่อสร้างก็พร้อมแล้ว หรือระบบการ craft ของในเกมก็ด้วย มีอาวุธหลากหลายชนิดให้พร้อมใช้กัน ระบบสภาพอากาศหรือฤดูที่จะเปลี่ยนตามเวลา และแน่นอนศัตรูที่คุณจะได้ไปเจอกันแล้วก็ต่อสู้ในเกมนี้ก็พร้อมให้คุณไปเจอกันแล้ว พร้อมกับอย่างอื่นอีกมากมายคำถามต่อไปที่หลายคนก็อาจจะสงสัยกันก็คือราคาระหว่างตัวเต็มกับ Early Access จะต่างกันไหม พวกเขาก็ได้บอกไว้ว่าเขาไม่ได้มีแผนในการเปลี่ยนราคาเลย ส่วนวิธีที่เขาบอกว่าผู้เล่นจะสามารถช่วยให้กับการพัฒนาเกมนี้ได้ก็คือ จะเหมือนเกมที่แล้วเกม The Forest เลยก็คือการให้ข้อมูลบน Steam หรือว่า Social Media อื่น ก็จะเป็นเส้นทางที่ผู้เล่นจะสามารถให้ข้อมูลความคิดเห็นหรือคำแนะนำให้กับ Developer ของเกมนี้ได้ นั่นแหละฮะคือข้อมูลของเกม Sons of the Forest ที่จะออกมาเป็นแบบ Early Access แทน โดยส่วนตัวนะฮะความคิดของผมก็คือการเปิดตัวแบบ Early Access ก็ดีกว่าการเล่นเกมไป 6-8 เดือนเลย แล้วใครจะไปรู้นะฮะเขาอาจจะอยากพัฒนาเกมนี้ไปแบบ 4 ปีเหมือนเกมที่แล้วเลยก็ได้ ซึ่งกว่าจะเสร็จแบบตัวเต็มที่ดีที่สุดเท่าที่เขาอยากจะได้แล้วเนี่ยมันก็จะนานเกินไป ก็เอาเป็นว่าการเล่นเกมแบบ Early Access ก็จะดีกว่า แต่ผมก็รู้นะฮะว่าหลายๆคนกำลังคิดอะไรอยู่ เวลาที่เกมจะออกมาแล้วจู่ๆก็เรียกว่า Early Access ขึ้นมา หรือว่าการเล่นแบบทดลองก่อนที่ตัวเต็มจะออกมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเกมนั้นอ่ะยังไม่เสร็จแล้วก็จะมีบั๊กเยอะนะฮะก็เลยต้องเรียกว่า Early Access เป็นข้ออ้างว่าทำไมเกมมันถึงได้อยู่ในสถานะนี้ ซึ่งถ้าใครกำลังคิดอย่างนั้นผมก็ต้องบอกไว้เลยว่าผมก็กำลังคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เป็นการเดานะฮะว่าเกมนี้เนี่ยเวลาออกมาน่าจะมีบั๊กเยอะ แต่ว่าเขาก็น่าจะแก้ไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาเกมไปเรื่อยๆ ซึ่งดูจากประวัติแล้วนะฮะในเกม The Forest ตอนออกมาก็จะมีบั๊กใช่ไหมแต่ว่าเขาก็แก้ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเรียกกันว่า Early Access เพราะฉะนั้นผมไม่ได้กลัวว่าเกมนี้จะออกมาแล้วเป็นเกมที่แย่แล้วก็ไม่ตรงกับที่เขาพูดไว้ แต่ว่าผมแค่คิดว่าความหวังนะฮะว่าเกมนี้จะออกมาแบบว่าเสร็จสมบูรณ์ 100%ก็น่าจะไม่ใช่อะไรที่เราจะหวังกันได้ในตอนนี้ ก็เอาเป็นว่าผมก็ยังตื่นเต้นกับเกมนี้อยู่นะฮะ แต่ว่าก็อย่าคาดหวังเยอะว่าเกมนี้จะไม่มีบั๊กเลยนะฮะ ก็น่าจะมีบั๊กอยู่แล้วแหละ แต่เอาจริงๆแล้วสมัยนี้เกมที่ออกมาแล้วแทบไม่มีบั๊กเลยก็ไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ แล้วเราก็อย่าลืมกันด้วยว่าเกมนี้เนี่ยสตูดิโอที่สร้างเนี่ยเป็นเกมอินดี้ ก็แปลว่าทีมที่สร้างเกมนี้ไม่ได้มีbudget เยอะแล้วก็คนเยอะเหมือนกับเกม AAA ผมก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่หวังไว้อยู่แล้วนะฮะว่าเกมนี้จะออกแบบ Early Access หรือไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ว่าก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเกมนี้เวลาที่เกมนี้ออกมาในวันที่ 24 แบบ Early Access แล้วเนี่ย เรามารอดูกันว่าเกมจะออกมาแบบสถานะแบบไหน ก็อย่าเพิ่งหมดหวังแล้วก็คิดว่าเกมนี้น่าจะออกมาแบบเละเทะกันเลยนะฮะ ยังไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหน ก็นั่นแหละฮะข้อมูลของเกม Sons of the Forest ที่ผมจะเอามาพูดถึงกันในวันนี้งั้นผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าผม BLUDRANO สวัสดีครับบ๊ายบาย